มาละ
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะ
ไอ้นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เอ้ยมันมีขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ร้าน ในผม
มีไหนวะ
กูไม่มีกูมีร้อยหนึ่งอ่ะ
ต่อยแม่งดิเอาเอาแม่งดิ เอาแม่งดิเปอร์เปอร์เอาแม่งดิ
ต่อยต่อย ต่อยแม่งในร้านนี่เลย
เล่นแม่งดิเปอร์
มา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 ดิมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ
โอ้โหเหี้ยใช้มีด
อยู่ไหนเนี่ย
โง่
ไม่อยู่ไหนกันวะ
กูไม่เห็นเจอพวกมึงเลย
กูก็ไปเจอ
แล้วตังค์กูมีร้อยเดียวอ่ะ เฮ้ยช่วยกูก่อนเฮ้ย เดี๋ยวไม่มีตังค์ไว้สัตว์มันหายวะ
เอ้ย เอามานี่ก่อน
คนน่ะ
มาดิ
เอามานี่มา
ลุม
นี่
อุ้ย
เดี๋ยวนี้กูกลายเป็นโรงเรียนเพื่อนลีลาอย่าง
อุ้ยเพื่อนมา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 
เด็กบ้านเด็กบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยนิกนิกนิกเชื่อกูนิกนิกนิกเชื่อกูนิก
ตายปุ๊บของหายเลยโอ้
กูซ่อมตู้แอร์อยู่มันจะได้เงินบอกว่าวะ
เอาดิมึงต่อยกูกูก็ต่อยกลับเฮ้ย
อ๋ออ๋อ วิกใช่มึงวะ เออวิกวิกวิก
กูกูเองเลยไปนี่มามากระทืบพวกที่นี่ดิเนี่ยนะมึงเห็นไหมสามตัวตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อมันต้อง
แม่งมีดเนี่ยเฮ้ย
เอ้ากูตายเฉยกูเดินเข้าบ้านใครเนี่ย
เออเนี่ยกูเดินเข้าแล้วกูตาย
กูว่าเป็นนี่อะเดี๋ยวกูจะลองซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยเฮียซ่อมแล้วได้เงิน
เอาดี
เออซ่อมของอ่ะ มามากูได้ดายยาแล้วเนี่ย มาครับมา
แม่งเลยไหมเอาแม่งเลยไหม
หมอหมอหมอ
ไอ้เหี้ยมันชอบอ่ะ
หมอ หมอ
เฮ้ยมึงเห็นตรงนั้นไหมเห็นไหมไปไปต่อต่อต่อเลยต่อเลย
ปะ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 
ว่าดิ
ไปเสื้อเขียวอ่ะเสื้อเขียวมึงมึงมึงเฟี้ยวอ่ะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ
จะเอาตังค์
เฟี้ยวเหรอคิดมึงเฟี้ยว
โง่โง่โง่
เฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอตาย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 แตกแตก
โง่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 ไอ้เหี้ยเนี่ยฆ่ากูอะ
ตัวแม่งเข้าห้าวอ่ะ
โอ้ shit
เฮ้ยใครเล่นระเบิดปิงปองวะ
โอ
อู้
้